มาแล้วนะคะ มาคุยกันต่อในช่วงที่สองของคุยกันยามเช้าค่ะ <coughs> เสียงแหบเสียงหาย เดี๋ยวขออนุญาตดื่มน้ำก่อน อืม <coughs> อยู่ต่ออีกประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ ที่ YouTube YungnoiSE ยุงน้อย ท่านใดเข้ามาแล้วก็ทักทายกันเข้ามาได้ต่อเนื่องเลยดีกว่า อากาศเริ่มร้อนนะคะ แดดเริ่มส่องเข้ามาแล้วเหมือนกัน ที่เหลือเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวมาสรุปข่าวฟุตบอลที่น่าสนใจในรอบค่ำคืนเพิ่มเติม สักนิดหนึ่ง ช่วงที่แล้วไม่ได้ สรุปยอดผู้ที่ติดเชื้อโควิด ประจำวัน วันนี้ตัวเลข ออกมาแล้วทะลุ สองหมื่น นะคะ ติดเชื้อวันนี้ สองหมื่น หนึ่งพัน สามสิบแปด ราย หายป่วย สองหมื่นสองพันสิบสอง ราย อ่า ไม่ต้องบอกว่าไม่ใช่หายป่วยสิ ต้องบอกว่ากลับบ้านใช่ไหม กลับบ้านเนี่ย สองหมื่นสองพันสิบสอง ราย แต่ติดเชื้อ สองหมื่นหนึ่งพันสามสิบแปด ราย เสียชีวิต สองร้อยเจ็ด รายนะคะ ก็ ประมาณนี้นะ หมื่นเก้า หมื่นเก้า สักสองวัน วันนี้ก็ทะลุมา สองหมื่น สองหมื่นหนึ่ง ด้วย น่าจะยังไม่ได้รวมผู้ป่วยจาก Antigen Test ด้วยนะคะ ถ้ารวมก็น่าจะเยอะกว่านี้ อ่ะ ก็อัปเดตตัวเลขให้ได้ทราบแล้วกัน แต่ว่าไม่ว่าตัวเลขจะเป็นยังไง เรายังต้องดูแลตัวเองอย่างดีเหมือนเดิมนะคะ คุณนิรันดร์ตามมา คุณวริศถามว่ายูน้อยฉีดซิโนฟาร์ม ซิโนฟาร์มฟรีเหรอ ใช่ค่ะ ดิฉันลงทะเบียนผ่านอบจ.ปทุมธานี ของคนปทุมธานีอ่ะ ที่เป็นคนปทุมหรือว่าทำงานอยู่ที่ปทุมอ่ะ เขาจะมีให้ลงทะเบียน ในไลน์ของอบจ.ปทุมธานี ดิฉันเข้าไปลง เอ่อ เข้าไปลง น่าจะวันแรกๆเลยอ่ะ ช่วงแรกๆที่เขาแบบโพสต์ให้ลงทะเบียนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ได้คิว คิวฉีดวันแรกเลย สามสิบเอ็ดกรกฎาคมนะคะ ฉีดไปแล้ว คนปทุมก็จะได้ฉีดตัวเนี้ยฟรีด้วย แต่บางท่านที่อาจจะยังไม่ได้คิว ยังไม่มีคิว เขาก็ไปจอง เห็น มีหลายท่านบอกได้คิวจากอบจ.แต่ว่าก็เสียเงินจองไปแล้ว ก็ต้องสละสิทธิ์ยกเลิกคิวของอบจ.ไป เพราะว่าก็ไปฉีดที่เขาเสียเงินอะไรอย่างเงี้ยก็มีเหมือนกัน อืม ของดิฉันก็ฉีดฟรีเขาไม่ได้จอง ก็ ตอนนั้นไม่ได้คิดยังไม่ได้คิดจะจองแบบเสียเงินด้วยก็เลยแบบเออรอไปก่อนบังเอิญได้ได้ตรงนี้พอดีก็เลยได้ไปฉีดนะคะอืม คุณวริศไปฉีดหรือยังฉีดตัวไหนฉีดตัวไหนบอกด้วยคุณนิรันดร์ถามว่ามีกล้วยหรือเปล่ากล้วยมีแต่ว่ามันไม่ค่อยยังไม่ค่อยสุกอะคำนวณเวลาผิดพลาด เอ่อคำนวณว่าเดี๋ยวกล้วยที่ทำอยู่หมดก็จะทำอันใหม่ต่อแต่แบบเหมือนตัดมาช้าไปนิดนึงอะมันก็เลยสุกไม่ทันเนี่ยช่วงสองวันสามวันที่ผ่านมาแบบแดดดีมากคือถ้าตากกล้วยต้องมีแบบเกือบได้เกือบแห้งอ่ะ <laughs> ไม่ได้ตากเลยเซ็งมากแม่บ่นเลยเออทำไมตัดสินใจเหมือนแบบคำนวณผิดเออวางแผนผิดนะคะเนี่ยแล้วเดี๋ยวดูนะอีกสักสองวันอ่ะกล้วยมันน่าจะเริ่มสุกเยอะอ่ะจำนวนเยอะมากขึ้นอ่ะแล้วมันมีแววว่าฝนมันก็เลยจะตกในช่วงสองสามวันนี้ที่ฉันแบบอย่างเซ็งเลยเหมือนแบบเออลองผิดลองถูกไปส่วนใหญ่จะผิดซะมากกว่าอ่ะแต่ไม่เป็นไรก็ไปเรื่อยๆอืม คุณพิทวัฒน์ก็มาทักทายอีกรอบนึงนะคะสวัสดีคุณพิทวัฒน์ด้วยขาตั้งกล้องมันมีปัญหามันชอบเลื่อนลงมาเองอ่ะไม่รู้ว่าล็อกตรงไหนใช้มาจนจะพังหมดแล้วยังไม่มีที่ล็อกเลย อ่ะดูข่าวกันดีกว่าสรุปข่าวเพิ่มเติมเล็กน้อยข่าวของเมสซี่ก็หลายๆท่านน่าจะทราบนะเพราะว่าเมื่อคืนนี้ก็ นำเสนอกันน่าจะแทบทุกสื่อข่าวกีฬาดูข่าวทีวีก็เนี่ยมีข่าวเมสซี่มาเป็นข่าวแรกๆเลยนะคะอ่าเซ็นสัญญากับปารีสแซงต์แชร์แมงสองปีออปชั่นเพิ่มอีกหนึ่งปีนะคะได้สวมเสื้อหมายเลขสามสิบอืมเดี๋ยววันนี้วันนี้จะมีการแถลงข่าวเปิดตัวต่อหน้าสื่อมวลชนอย่างเป็นทางการที่ฝรั่งเศสประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาอ๋ออ่าตรงกับบ้านเราก็เย็นๆหน่อยนะช่วงเย็นๆหน่อยอ่าก็ ติดตามได้เดี๋ยวก็คงจะมีแบบเพจต่างๆสื่อต่างๆนำเสนอข่าวแน่นอนเรื่องของเมสซี่ก็ ขายได้เยอะอยู่แล้วเสื้อเห็นไหมเสื้อที่เขาบอกอ่ะ พิมพ์เบอร์สามสิบรอขายนี่ขายดียอดสั่งทะลุทะลวงเลยทีเดียวเรายังอยากได้เลยอ่ะเก็บตังค์ไปก่อนแล้วกัน <laughs> อ่าค่ะ อืมข่าวของเมสซี่ก็ประมาณนั้นแหละแล้วเดี๋ยวรอ ดูว่าหลังจากอ่าเปิดตัวทุกอย่างเรียบร้อยจะได้ลงเล่นนัดแรกกับสโมสรเมื่อไหร่แต่อย่างที่บอกไปว่าตามข่าวก็บอกว่าน่าจะต้องรอสักสองสัปดาห์อะไรเงี้ยอาจจะช่วงปลายเดือนนี้นะคะ เอ่อวารานบ้างดีกว่าเมื่อวานแมนยูไนเต็ดก็ตรวจร่างกายวารานแล้วน่าจะรอเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะคะอืม กลับมามาที่อังกฤษแล้วก็มากักตัวตามมาตรการเรียบร้อยก็ได้ตรวจร่างกายแล้วก็เดี๋ยวรอเปิดตัวอย่างเป็นทางการเมื่อคืนยังไม่ได้เปิดใช่ไหมเพราะว่ายังไม่เห็นข่าวเปิด <laughs> คือถ้าเปิดเมื่อคืนก็อาจจะดูเงียบหน่อยเพราะว่าเมื่อคืนไม่ว่าจะมีข่าวอะไรก็โดนข่าวของเมสซี่กลบหมดนะคะไหนจะตรวจแล้วแต่น่าจะน่าจะเปิดวันนี้ละมั้งอืม ค่ะ เรียบร้อยไม่ติดปัญหาอะไร ส่วนข่าวของแมนยูมีแรชฟอร์ดมาฝากด้วยนะคะ มาคัสแรชฟอร์ดที่เขาผ่าตัดไหล่นะคะ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการฟื้นฟูร่างกายให้กลับมาปกติอะไรอย่างเงี้ย ก็ออกมาเปิดใจหลังจากที่ผ่าตัดหัวไหล่เรียบร้อย โพสต์แรชฟอร์ดโพสต์ภาพตัวเอง อืม ใส่เฝือกอ่อนที่ไหล่ซ้าย แล้วก็มีข้อความขอบคุณทุกทุกกำลังใจการผ่าตัดผ่า อ่า ผ่านพ้นไปเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อย แล้วก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ตอนนี้มีอาการปวดเล็กน้อย แต่ก็รู้สึกดีมากๆ อืม ก็รอเวลาอีกนิดนึง ก็จะพลาดช่วยแมนยูไนเต็ดประมาณที่คาดไว้ประมาณ สิบ เกมนะ เป็นพรีเมียร์ลีก เจ็ด แล้วก็ ยู ซี แอล สัก สาม นัดนะคะ แต่นั่นแหละ ถ้ากลับมาได้ก็น่าจะกลับมายาวๆ ไม่ต้องแบบเจ็บออดๆแอดๆหรือฝืนเล่นอะไรอีกเนาะ ให้มันหายแบบขาดๆกันไปก็ ก็โอเค อืม ค่ะ เอ่อ ข่าวของ แมนเชสเตอร์ซิตี้ เมื่อวานจับจอห์นสโตนนะคะ เซนเตอร์แบ็กทีมชาติอังกฤษต่อสัญญาออกไปถึงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบหก อีก ห้า ปีแล้วนะคะ อยู่กันยาวๆไป อืม ค่ะ เพราะว่าสัญญาเดิมจะหมดฤดูกาลหน้า จบฤดูกาลหน้าเนี่ยได้ต่อเพิ่มแล้ว ก็อยู่ยาวไป ห้า ปีนะคะ ตามข่าวบอกว่าจะได้รับค่าเหนื่อยเพิ่มด้วย อืม อู้ เพิ่มเป็น สองแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ ก็ถือว่าเยอะมากเลยเนาะ แต่ของซิตี้คนที่ได้เยอะสุดคือเดอบรอยน์นะ ประมาณ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ ตัวสโตนเองก็ให้สัมภาษณ์หลังจากที่ตอบสัญญากับทีมเสร็จเรียบร้อย ก็คงบอกว่าไม่สามารถมีความสุขได้มากไปกว่านี้อีกแล้ว รักกลายเป็นส่วนหนึ่งในทีมชุดนี้ แล้วทีมเรามีนักเตะที่มีคุณภาพดีมากมาย รู้ดีว่ายังสามารถคว้าแชมป์ได้อีก นี่คือเป้าหมายหลักของเขา การที่ได้ทำงานร่วมกับกุนซืออย่างเป๊ป กวาร์ดิโอลาก็เป็นความฝัน แล้วเขาก็สอน อ่า สโตนมากมายเกี่ยวกับ อ่า ผลงานต่างๆ ก็รู้สึกดีมากที่ได้ต่อสัญญากับทีมยาวๆไปนะคะ อืม แฮปปี้ทีเดียว อ่า ส่วนเรื่องของแฮร์รี่เคนตอนนี้เงียบไปก่อนนะคะ ของซิตี้ <laughs> ดูแล้วคงไม่น่าจะยื่นแล้วมั้ง คงไม่มีแบบมายื่นหลังจากนี้นะ เออ เพราะว่าจำนวนเงินไม่ใช่น้อย เอ่อ ตอนนี้ยังเงียบไป อาจจะกรีลิชคนเดียวก่อนละกันในช่วงนี้ อืม ค่ะ อ่า ข่าวของแทมมี่อับราฮัมหน่อยนะคะ เมื่อวานพูดถึงข่าวของแทมมี่อับราฮัมว่าเชลซีอ่ะเหมือนตกลงกับโรม่าได้ ตกลงขายให้กับโรม่าอะไรเงี้ย แต่ว่าไปไปมาเหมือนจะมีปัญหาเหมือนตัวนักเตะ ไม่อยากไปไหนไกลเปล่า อยากอยู่ลอนดอนเหมือนเดิม เอ่อ มีข่าวจากเดอะมิเรอร์รายงานว่าทัมมี่ อับราฮัมตกลงสัญญาส่วนตัวกับอาร์เซนอล ได้เป็นที่เรียบร้อย อ้าว อืม อาจจะมีปัญหาได้เนอะ เพราะว่าเมื่อวานที่บอกว่าเชลซีตกลงขายให้โรม่าราคา สี่สิบ ล้านยูโร แล้วก็โรม่าจ่ายก้อนแรกก่อนนิดเดียวด้วยนะ ห้า ล้าน แล้วที่เหลือค่อยจ่ายฤดูกาลต่อไปอะไรเงี้ย คือสโมสรโอเค แล้วก็ให้นักเตะตัดสินใจ แต่ไปไปมาเหมือนตัวนักเตะตกลง อยากอยู่กับอาร์เซนอลมากกว่า เพราะว่าหนึ่งคือคงอยากอยู่ในพรีเมียร์ลีกอยู่ในอังกฤษเนาะ อืม อันเนี้ยเดี๋ยวต้องรอดูถ้านักเตะ เลือกไปอาร์เซนอลเชลซีจะว่ายังไง เพราะว่ามันคู่ปรับกันด้วย อืม ลอนดอนเหมือนกันอีกนะคะ อ่า ก็เดี๋ยวรอติดตามกันไป ดีลนี้แทมมี่จะได้ไปอยู่อาร์เซนอลหรือว่าสุดท้ายต้องไปต่างแดน ตัวนักเตะอาจจะนั่นแหละอยากอยู่ อยากอยู่ในอังกฤษมากกว่า อืม มีข่าวของ เซาท์แฮมป์ตันนิดนึง เอ้ย เซาท์แฮมป์ตันได้นักเตะเชลซีด้วยนะ แต่ว่าเป็น ดาวรุ่ง อาร์มันโดโบรยากองหน้าดาวรุ่งของเชลซีอายุ สิบเก้า ปีเองอยู่กับอะคาเดมี่ของเชลซีมาตั้งแต่ละอ่อนแล้วน้องคนนี้ แล้วก็ก้าวขึ้นมาทีมชุดใหญ่เมื่อปี สองพันสิบ แต่ว่า ตั้งแต่ขึ้นมาเคยลงเล่นแค่เกมเดียวในเกมที่ชนะเอเวอร์ตันนานแล้วนะ แล้วก็ถูกให้สโมสรอื่นนะยืมตัวปล่อยให้วิเทสในฮอลแลนด์ยืมตัวเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา อืม เป็นนักเตะทีมชาติอัลเบเนียนะคะ เคยเล่นให้อัลเบเนียไปแล้วหกนัดด้วย แต่อยู่กับเชลซีโอกาสที่จะขึ้นชุดใหญ่มันริบหรี่มาก มันแทบไม่มีเลยนะคะ นี่ก็ เซาแธมป์ตันก็เลยซื้อไป อ่า ไม่ได้ซื้อยืม ยืม ยืมใช้งานหนึ่งฤดูกาลนะคะ น่าจะได้โอกาสลงเล่น มากขึ้นอ่ะ มากกว่า มากกว่าอยู่กับเชลซีอะไรเงี้ย อืม ค่ะ กุนซือของเซาแธมป์ตันอ่ะ ลาฟ ฮาเซนฮูเทิลพูดถึงอาร์มันโด โบรยาบอกว่าเป็นนักเตะที่ฝีเท้าดีประทับใจผลงานในฤดูกาลที่ผ่านมาอาจจะแบบจับตาดูฟอร์มตอนที่เขาไปยืมตัวกับวิเทสมาบ้างมั้ง อืม เห็นอยู่ก็เลยสนใจ อ่า ก็น่าจะช่วยทีมได้บ้าง อืม ประมาณนี้ของเซาท์แฮมป์ตันนะคะ เอ่อ เซาท์แฮมป์ตันได้อีกคนหนึ่ง ได้อดัมอาร์มสตรองนะคะ ได้มาจาก Blackburn Rovers คนนี้ซื้อ ร่วมทีม สี่ ปีนะ สัญญา สี่ ปี อดัมอาร์มสตรองนี่อายุ ยี่สิบสี่ ปีนะคะ ค่าตัวสโมสรไม่ได้เปิดเผย แต่สื่อเขาระบุคาดว่าประมาณ สิบห้า ล้านปอนด์เนี่ยก็เป็นนักเตะรายที่สองของ เซาท์แฮมป์ตันที่ได้มาในรอบวันนะได้โบย่ามาก่อนนะแล้วเนี่ยแล้วก็ได้อดัมอาร์มสตรองมาอีกคนหนึ่งก็น่าจะเป็นกองหน้าตัวหลักของทีมอ่ะแทนแดนนี่อิงส์นะคะที่ขายไปให้กับแอสตันวิลล่าเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาตัวนักเตะก็แฮปปี้ที่ได้ย้ายมาร่วมทีมบอกเป็นความรู้สึกที่น่าเหลือเชื่อมากๆที่ได้มาอยู่ที่นี่เป็นสโมสรใหญ่ที่มีฐานแฟนบอลยอดเยี่ยมแล้วก็เป็นสิ่งที่เขาเองก็เฝ้ารออย่างใจจดใจจ่อ ผลงานในฤดูกาลที่แล้วของอาร์มสตรองกับแบล็กเบิร์น ลงเล่นให้แบล็กเบิร์นไป สี่สิบ นัด เอ้ยยิง ยี่สิบแปด ลูก ได้อันดับสองดาวซัลโวในแชมเปี้ยนชิพอะรองจากไอแวนโทนี่ของเบรนท์ฟอร์ด คนนั้นยิงไป สามสิบสาม ลูก อืม อาร์มสตรองยิง ยี่สิบแปด ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน อ่ะ เนี่ย ซานตันก็ได้ได้ไปเรียบร้อย ไม่รู้ว่าจะทดแทนแดนนี่อิงส์ได้หรือเปล่านะ <laughs> ต้องรอดูกัน ดูข่าวทีม อ่า เล็กๆทีมอื่นบ้าง ไบรตัน นี่ไบรตันได้นักเตะญี่ปุ่นนะร่วมทีม คนหนึ่งนะคะ คาโอรุ มิโตมะ ปีกทีมชาติญี่ปุ่นนี่ได้มาร่วมทีมสัญญา สี่ ปี แต่ยังไม่ได้ใช้งานหรอ บอกว่าส่งให้ ทีมในลีกเบลเยียมใช้งาน ก่อน แต่ว่า ทางไบรตันอะเซ็นแล้วเซ็น สี่ ปีนะคะ <coughs> ทางผอ.ของไบรตันบอกว่าดีใจที่สามารถเซ็นสัญญากับคาโอรุได้ อืม แต่ว่า ส่งเขาไปเล่นแบบยืมตัวกับ เซนกิลลอยสโมสรในเบลเยียมเพื่อให้เขาคุ้นเคยกับเกมฟุตบอลในยุโรปก่อน แล้วก็เป็นการทดสอบตัวเองที่ต้องอยู่ในสภาพแวดล้อมที่แตกต่าง ถ้าหากว่าส่งไป เล่นกับเซนกิลลอยผลงานดีก็อาจจะได้มาเล่นให้กับไบรตันต่อไปในอนาคต อืม นี่มาจากคาวาซากิฟรอนตาเล่นะสำหรับมิโตมะนะคะ พาฟรอนตาเล่คว้าแชมป์เจลีก สองพันยี่สิบ ยิงไป สิบสาม ประตู แล้วก็ล่าสุดก็ ไบรตัน เซ็นสัญญาเรียบร้อย แต่ว่ายังไม่เล่นกับไบรตันนะ ไปเล่นกับทีมในเบลเยียมก่อน อ่ะ ก็เป็นนักเตะญี่ปุ่นก็เลยเอามาเล่าให้ฟังนะคะ มิโตมะ อืม เอ่อ ไปดูข่าว ของลีกอื่นหน่อย เอ่อ มีเรื่องของแดนนี่เซบายอสนะคะ สโมสรเรอัลมาดริดออกมายืนยันว่าเซบายอสมีอาการบาดเจ็บ อ่า ฉีก อ๋อ เอ็นข้อเท้าฉีกนะคะ น่าจะต้อง ใช้เวลาพักราวหนึ่งเดือน คือเซบายอสเจ็บตอนที่เล่นให้ทีมชาติสเปนในนัดแรกของโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบ อะ แล้วก็จากนั้นก็ไม่ได้ช่วยสเปนอีกเลย อืม แล้วพอกลับมาสโมสรตรวจอาการอย่างละเอียดเมื่อวานมาดริดก็ยืนยันว่า อาการ มีอาการฉีกขาดที่เอ็นข้อเท้าซ้าย ต้องประเมินระยะเวลาในการรักษาต่อไป สื่อสเปนเขาคาดนะว่าจะต้องน่าจะต้องพักอีกประมาณหนึ่งเดือน ก็จะไม่ได้ช่วยมาดริดในช่วงออกสตาร์ทฤดูกาลนะเนี่ยเดี๋ยวเปิดฤดูกาลเสาร์นี้แล้วนะสำหรับลาลิกาสเปน มาดริดจะเจอกับอาราเบสในวันเสาร์ที่ สิบสี่ สิงหาคม อืม ก็ไม่มีเซบายอส มาดริดยังมีมันปัญหานักเตะเจ็บ อยู่บ้างนะ โทนี่โครสเจ็บใช่ไหม แล้วก็มีติดโควิดบ้าง <laughs> แต่ว่าติดโควิดหลายคนอยู่เหมือนกันนะก็พอมีปัญหารุมเร้าอยู่ อ่ะ เดี๋ยวรอดูตอนเปิดฤดูกาลว่าจะเป็นยังไง มาดริดก็พอมีปัญหา บาร์ซ่าก็เสียเมสซี่ไปเงี้ย อ่ะ แอตมาดริดอาจจะเป็นโอกาสดีที่จะป้องกันแชมป์ลาลิก้าต่อได้หรือเปล่า เดี๋ยวรอลุ้นกันนะ เปิดฤดูกาลสุดสัปดาห์นี้นะสำหรับลาลิก้าพร้อมๆกับ อังกฤษแล้วก็เยอรมันที่จะเปิดฤดูกาลในสุดสัปดาห์นี้ ส่วนอิตาลีเปิด สัปดาห์ถัดไปนะคะในบรรดาห้าลีกอิตาลีเปิดช้าสุดนะพูดถึงอิตาลีข่าวอิตาลีก็อินเตอร์แหละอินเตอร์มีข่าวว่า บรรลุข้อตกลงกับโรม่าได้แล้วในการคว้าตัวเอดินเชโกมาร่วมทีมก็เอามาแทนลูกากูนะคะเพราะว่าลูกากูก็ เสร็จเชลซีแล้วนั่นเอง เอ่อตามข่าวบอกว่าเชโกจะเซ็นสัญญากับอินเตอร์สองปี อืม โรม่าแล้วแล้วตามข่าวคือว่าบอกว่าโรม่าก็เนี่ยเล็งทัมมี่บาฮัมไว้ที่จะเอามาแทนแต่ปัญหาคือเพิ่งพูดไปเมื่อกี้ว่าเหมือนตัวทัมมี่สนใจ <laughs> อยากอยู่ลอนดอนอยากอยู่กับอาร์เซนอลมากกว่าก็เลยต้องรอดูว่าจะเปลี่ยนใจได้หรือเปล่านะอืมแต่เชโก้อะโอกาสไปสูงมากเพราะว่าสโมสรตกลงกันได้แล้วค่ะ อ่ะโอเคนี่ก็เป็นข่าวคราวที่น่าสนใจ ใน ค่ำคืนที่ผ่านมานะคะเอามาสรุปให้ได้ฟังกันสักเล็กน้อยอืม เอ่อพูดถึงซิตี้ที่ต่อสัญญากับสโตนไปเห็นมีข่าวว่าเดี๋ยวคนอื่นๆก็จะทยอยได้สัญญาตามมานะเนี่ยเดี๋ยวเตรียมเสนอสัญญาใหม่ให้ฟิลโฟเดนเอเดซอนแล้วก็ราฮีมสเตอร์ลิงด้วยนะคะทยอยทยอยต่อไปหลังจากนี้คงจะมีเพิ่มเติมมาอืม อ่ะโอเค ดูข้อความดีกว่าที่ส่งมาคุยเพิ่มเติมนะคะคุณสุวรรณชัยตามมาต่อเนื่องขอบคุณมากเลยค่ะคุณนิรันดร์บอกว่าซื้อหวยเลยเลขสามสิบ ดิฉันซื้อแล้วนะคะ <laughs> อย่างที่บอกเมื่อเช้าตื่นมาก็ดูข่าวเช็คข่าวเพิ่มเติมเออเมสซี่ใส่เบอร์สามสิบนะคะก็เลยเข้าไป กองสลาก ดอท คอม ไปเลือกซื้อเบอร์สามสิบเพียบเลย มีหลายใบมากซื้อใบเดียวพอแปดสิบบาทจัดมาแล้วค่ะ <laughs> แล้วก็คุณวริศบอกว่าได้เงินเยียวยามสี่สิบห้าพันหรือเปล่า ตอนนี้มันสามารถเช็คได้หรือเปล่าคะก็ต้องรอว่าจะได้ เงินโอนเข้าบัญชีหรือเปล่าอ่ะที่เขาจะตามข่าวเมื่อวานคือก่อน ภายในยี่สิบสี่สิงหาคมนะคะอืมตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าแต่ว่าสมัครไปแล้วอ่าสถานะ active เรียบร้อยเป็นผู้ประกันตนมาตราสี่สิบนะคะเนี่ยก็รอลุ้นเหมือนกันว่าถึงเวลาจะมีเงินโอนเข้ามาไหม คุณวริศลาเป็นยังไงบ้างขอโปรแกรม ลงติลงเตะของผีกับผงนัดเปิดสนามเมื่อไหร่แล้วเตะกี่โมงครับ เนี่ยสุดสัปดาห์นี้นะคะสำหรับพรีเมียร์ลีกอาร์เซนอลเตะก่อนเลยวันที่ศุกร์สิบสามเจอกับเบรนท์ฟอร์ดส่วนลิเวอร์พูลแมนยูเดี๋ยว ดูให้จำวันและเวลาไม่ได้รู้ว่าเจออะไรนะคะ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอลีดส์ยูไนเต็ด วันเสาร์ คู่แรกเลยนะหกโมงครึ่งนะคะแมนยูเจอลีดส์คุณพิทวัฒน์ หกโมงครึ่งวันเสาร์นะคะ ส่วนลิเวอร์พูลกับนอริช คู่ดึกวันเสาร์ห้าทุ่มครึ่งวันเสาร์อืมโอเคแมนยูหกโมงครึ่งลิเวอร์พูลห้าทุ่มครึ่งนะคะลิเวอร์พูลเจอนอริชวันเดียวกันวันเสาร์ค่ะ อืม อาการโรเบิร์ตสัน เป็นอย่างไรบ้างครับ แจ้งไปแล้วเมื่อวานนี้นะคะว่า พักประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์อาการไม่เลวร้ายเหมือนที่คิดไว้นะคะ ไม่ต้องพักนานมาก ก็เอาชัวร์ๆก็น่าจะกลับมาได้หลังจากโปรแกรมทีมชาติ อืม แบบชัวร์ๆเลยนะ แต่ว่า อ่าสองนัดแรกเนี่ยอาจจะไม่ทัน แล้วก็นัดที่สามอ่ะ นัดที่สามเจออะไรนะ เชลซีป่ะ อ่านัดแรกเจอนอริชนัดที่สองเจอเบอร์ลี่สองนัดนี้ไม่ทัน นัดที่สามเจอเชลซียี่สิบแปดสิงหาเนี่ยลุ้นว่าจะทันหรือเปล่า ถ้าไม่ทันก็หลังทีมชาติเลยนะคะ โกนาเต้เล่นดีมากเลยหรอ คุณนิรันดร์ไม่เคยดูเลยอะค่ะ ช่วงที่อุ่นเครื่องอะส่วนใหญ่ก็อ่านรายละเอียดเกมอะไรเอาว่าเป็นยังไงบ้าง แต่แบบถ้าดูด้วยตาตัวเองเนี่ยไม่ได้ดูนะคะ เนี่ยเดี๋ยวรอดูเปิดฤดูกาลเลยละกันคุณนิรันดร์แล้วก็รอลุ้น ว่าจะมีใครเพิ่มหรือเปล่า เออ อยากได้นักเตะเพิ่มอยากให้เสริมทีมแต่ยังดูเงียบอยู่นะ อืม ไม่เป็นไรก็ อาจจะยังมีเวลาอีกนิดนึงเผื่อจะมีเซอร์ไพรส์ในช่วงแบบท้ายๆของตลาดนักเตะละกันนะคะรอติดตามกันไป อ่ะโอเค เรียบร้อย ผ่านไปอุ๊ยยี่สิบนาที ตอนแรกว่าจะคุยสิบห้านาทีนะคะ อืม หมดละเวลาเดี๋ยวไว้คุยกันต่อวันพรุ่งนี้ละกัน พรุ่งนี้มาไลฟ์สองช่วงนะคะ ช่วงแรกที่เพจยุงน้อย and the Gang วี สอง เจ็ดโมงเช้า แล้วก็ช่วงสองก็มาหลังแปดโมงมาคุยต่อแป๊บนึงที่ YouTube ยุงน้อยซุงน้อยขอบคุณมากที่ตามมาคุยกันต่อนะคะ ท่านใดที่แบบดูอยู่แล้วยังไม่ได้กด ติดตามเพจก็ติดตามช่องนะคะ กดให้นิดนึงแล้วกันเลยขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้วพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่วันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย